ผู้สูงอายุแม้ไม่มีโรคประจำตัวนะครับเราก็ควรระมัดระวังรักษาสุขภาพของท่านป้องกันโรคให้ท่านให้ดีที่สุดเวลาที่เราอยู่นอกบ้านกลับเข้ามาการรีบอาบน้ำชำระร่างกายการพยายามสวมหน้ากากให้เป็นประจำที่สุดนะครับแม้ในบ้านเพราะว่าเป็นการป้องกันผู้อาวุโสในบ้านเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับรับประทานอาหารแยกสำรับแยกระยะห่างให้ได้เนี่ยหรือว่ามีช้อนกลางก็เป็นการช่วยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากจะพูดคุยก็เป็นการพูดคุยในจังหวะที่เราสวมหน้ากากนะครับหรือว่าท่านใดที่อาจจะไม่สามารถจะไปพบปะ รับประทานอาหารร่วมกันแบบเจอหน้ากันในในบ้านร่วมโต๊ะด้วยกันก็อาจจะใช้การสื่อสารที่เรามีเทคโนโลยีการสื่อสารเห็นหน้ากันได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับและก็สำคัญอย่างมากนะครับ ผมพูดตรงนี้คือเราทั้งในส่วนที่คนเข้าออกบ้านที่เป็นอาจจะเป็นลูกจ้างแรงงานต่างด้าวหรือแม้แต่คนไทยด้วยกันเองนะครับคือลูกหลานคนไทยด้วยกันก็ควรระมัดระวังเพราะว่าโควิด สิบเก้า ยังไม่จบนะครับต่อให้เรามีวัคซีนมาก็ต้องดูกันต่ออยู่เหมือนกันนะครับ